สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ สิบเก้า มีนาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้มีเรื่องราวแผนงานของลิเวอร์พูลนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติ เขามีแผนงานอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของเทรนต์อาร์โนลด์หลุดทีมชาติอังกฤษ แล้วก็มีข่าวกับคาลายชิชด้วยนะครับกองหน้าของสตุ๊ตการ์ทนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้ฟังกันก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up นะครับแรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Up Power ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับแล้วก็ระบบ Hardtech ที่ทั้งคงทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับมีระบบ Hold Hill Control ด้วยใครที่ขึ้นเนินเนี่ยมันจะมีการเบรกออโต้ให้ด้วยไม่ไหลแน่นอนนะครับดีไซน์โดดเด่นครบเครื่องแรงกว่าที่เคยราคา ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้นะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับมี ห้า สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์ เอ วัน อาร์ ดี นะครับใครที่สนใจไปกินที่ร้านหรือว่าโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเอาไว้ด้วยนะครับมาดูกันที่ ข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นไล่เรียงกันไป ก่อนอื่นมาดูผลยูโรป้ากันก่อนแล้วกันนะครับค่อนข้างพลิกหลายคู่เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ มาแพ้แล้วก็ตกรอบเฉยเลยนะครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเข้ารอบแต่ว่ามีหนึ่งอันที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเล็กน้อยนั่นก็คือเรนเจอร์ของเจอร์ราร์ดนั่นเองนะครับแพ้ ศูนย์สอง นะครับก็เลยทำให้รวมสกอร์สองนัดเนี่ยตกรอบนะครับ โดนสลาเวียปาร์คนะครับที่ยิงนะครับแล้วก็สลาเวียปาร์คเนี่ยเข้ารอบไปก็ เสียใจกับเจอร์ราร์ดด้วยที่อาจจะไม่ได้ไปต่อในยูโรป้าแต่ว่าในลีกถือว่าคุณทำได้เยี่ยมแล้วคุณได้แชมป์แล้วพัฒนากันต่อไปครับเรนเจอร์ยังต้องพัฒนาต่อนะครับก็ พวกเราทุกคนก็เชื่อว่าเอาใจช่วยเจอร์ราร์ดอยู่แล้วนะครับทีนี้ ครบหมดแล้วครับทั้งแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกเดี๋ยวจะมีการจับสลากกันนะครับในวันนี้ทั้งสองรายการเลยโดยแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเราเตะเนี่ยจะจับสลากก่อนนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาบ้านเราส่วนยูโรป้าจับสลาก สิบเก้านาฬิกานะครับ แล้วก็ จับสลากเสร็จเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราเจอใครใช่ไหมทีเนี้ยโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันก็จะลงล็อกประมาณนี้อยู่แล้วครับเดี๋ยวพอเบรกทีมชาติกลับมาปุ๊บเราจะเจออาร์เซนอลแล้วพอเจออาร์เซนอลปุ๊บ เกมถัดมาก็จะเจอกับแชมเปี้ยนลีกเลกแรก แชมเปี้ยนลีกเลกแรกเสร็จปุ๊บเจอกับแอสตันวิลล่าเจอกับแอสตันวิลล่าเสร็จปุ๊บเจอกับแชมเปี้ยนลีกเลกที่สองอันนี้คือโปรแกรมที่จะสล็อตของแชมเปี้ยนลีกมันจะวางอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ชี้แจงให้ทราบกันนะครับก็เดี๋ยว ผมวางแผนไว้ว่า เดี๋ยววันนี้จับสลากมันหกโมงใช่ไหมประมาณสัก หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยมันน่าจะจับสลากเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ stream เกม FIFA Online สี่ หัวข้อ ไม่ใช่อื่นใดหัวข้อก็เป็นผลการจับสลากแชมเปี้ยนลีกที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้างและเส้นทางการจับสลากรอบนี้มันจะแบ่งสายด้วยนะครับเพื่อนๆมันจะแบ่งสายเห็นเลยว่าอ่ะสมมติลิเวอร์พูลเจอปอร์โต้สมมตินะครับก็จะเห็นเลยว่าอ่ะถ้าผ่านปอร์โต้เข้าไปรอบต่อไปจะเจอใครมันจะเป็นก้างปลาออกมาเลยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เรามาพูดคุยกันใน stream เกมดังนั้นผมนัดรอล่วงหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่องของผมนี่แหละ YouTube โคตรแอ็คนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเที่ยงวันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอัพไว้แล้วครับประมาณเที่ยงวันประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า หรือเที่ยงน่ะผมอัพไว้แล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเป็นสกู๊ปพิเศษ เรื่องเล่าเราหงนะครับเป็นอันเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ เกี่ยวกับการขายหุ้นของ เอฟ เอส จี แล้วก็การไปจับมือกับเลอบอนได้เลอบอนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ เอฟ เอส จี เนี่ย เอฟ เอส จี ได้อะไรและและที่สำคัญลิเวอร์พูลได้อะไรบ้าง อันนี้ผมไปหาคำตอบมาฝากแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับคลิปมีความยาวแปดนาทีแต่ว่าข้อมูลแน่นมากๆฝากติดตามด้วยเที่ยงวันวันนี้แหละมานะครับดังนั้นสรุปก็คือข่าวตอนเช้าแล้ววันนี้ตอนเที่ยงมีสกู๊ปพิเศษประมาณแปดนาทีและตอนเย็นมาพูดคุยการจับสลากแชมเปี้ยนลีกกันประมาณนี้อันนี้นัดล่วงหน้านะครับทีนี้มาดูกันที่ทีมชาติอังกฤษกันบ้างนะครับเพิ่งประกาศรายชื่อออกมานะครับสำหรับยี่สิบหกคนที่จะ เล่นในช่วงรอบคัดเลือก ฟุตบอลโลกนะครับมีสามเกมด้วยกันซึ่งประกาศรายชื่อออกมาแล้ว ปรากฏว่าในการประกาศรายชื่อรอบนี้ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลติดเลยนะครับเพราะหนึ่งเลยคนที่ติดประจำอย่างโกเมสกับเฮนเดอร์สันเนี่ยเขายังบาดเจ็บอยู่ แต่สองเนี่ยคือเทรนต์อาร์โนครับ หลุดทีมชาติครับ เทรนต์อาร์โนหลุดทีมชาติครั้งแรกในรอบแบบนานมากครับเป็นปีๆแล้วหลังจากติดทีมชาติมาตลอดโดยในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยคนที่ติดทีมชาติเนี่ยมีสามคนด้วยกันคือก็ต้องทำความเข้าใจว่า แบ็คขวาของอังกฤษอ่ะมันเยอะ และทีเนี้ยพออาร์โนฟอร์ม drop ปีนี้ก็เลยหลุดเลยครับคนที่ติดไปก็คือมีลีสเจมมีคายวอลเกอร์แล้วก็คีแลนทิปเปียคือแบ็คขวาเพียบเลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูในมุมของแกเรตเซาเกตก่อนว่าอ่ะเขามีความเห็นอย่างไรกับการที่เขาไม่เรียกเทรนต์อาร์โนติดทีมชาตินะครับแกเรตเซาเกตคือโค้ชทีมชาติอังกฤษนะเขาบอกว่า อ่าแน่นอนเทรนต์อาร์โนเนี่ยเป็นผู้เล่น ที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วในอนาคต เขายังมีโอกาสที่จะกลับมาติดทีมชาติได้แน่นอนอาจจะเป็นในซัมเมอร์นี้เลยก็ได้ที่เดี๋ยวซัมเมอร์นี้มีศึกยูโรรออยู่เขาอาจจะติดทีมชาติก็ได้แต่ณณอันเนี้ยณเฉพาะเนี่ยเบรกรอบเนี้ย ถ้าวัดกันตามฟอร์มเอาแบบเป็นยุติธรรมแกเรตเซาเกตบอกว่าคุณก็ต้องให้เครดิตกับ ลิสเจมของเชลซีทิปเปียของแอตเลติโกมาดริดใช่ไหมแล้วก็คายวอลเกอร์ของแมนซิตี้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับ นะเทรนต์โชคร้ายเขาบอกเทรนต์โชคร้ายที่ในช่วงนี้ ฟอร์มเขาโดยภาพรวมอะ drop กว่า drop กว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่เล่นในได้ได้แบบ top form นะครับ นะทีนี้ ถ้าถามในมุมของนักเตะนักเตะรู้สึกอย่างไรเนี่ย เจมส์เพียร์สบอกว่า นักเตะรู้สึก ผิดหวังรู้สึกเสียใจมากๆที่หลุดทีมชาติเพราะว่าความฝันของเทรนต์อาร์โนลด์คือการเป็นตัวแทนของทีมชาติอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยเจอร์เกนคล็อปก็รู้ดีว่า คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นแง่ดีที่ว่าเฮ้ยได้พักเต็มๆนะเว้ยเทรนต์อาร์โนลด์เดี๋ยวได้พักเต็มๆอ่ะใช่มันก็มองในแง่ดีก็คือไม่ต้องไปเล่นทีมชาติไม่ต้องไปเสี่ยงเจ็บอันนั้นคือมุมที่มันดีต่อลิเวอร์พูลเราแต่ในมุม กับสภาพจิตใจนักเตะนักเตะเขาผิดหวังไงเขาไม่ได้ติดทีมชาติและคล็อปรู้เรื่องนี้ดีแล้วคล็อปจะต้องเข้าไปปลอบโยนเทรนต์อาร์โนลด์ให้แบบว่าอ่ะ ไม่ติดไม่เป็นไร ก็สู้ต่อไปลุยต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ โอเคนี่คือ ข่าวของเทรนต์อาร์โนลด์ที่นำมาฝากกันอยู่กันในเรื่องราวของทีมชาติกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ ทีมชาติกีนีเนี่ย ตอนนี้ได้บทสรุปแล้วนะครับหลังจากตอนแรกที่คาดว่า ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ปล่อย อาจจะไม่ปล่อยเกอิต้าไปเล่นทีมชาติเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปเล่นทีมชาติในโซนนั้นเนี่ยมันมีหลายประเทศที่ที่ติดติดโซนแดงอ่ะพอติดโซนแดงปุ๊บ เดินทางกลับมาอังกฤษจะต้องกักตัวแบบสิบวันอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งอาจจะไม่ทันในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยลิเวอร์พูลไม่อยากเจอผลกระทบนั้น ก็เลยอาจจะไม่ปล่อยไปเล่นทีมชาติแต่แต่แต่ล่าสุดมีทางทีมชาติกีนีเนี่ยก็มาปณีประนอมมาขอพูดคุยกับลิเวอร์พูลเจรจากับลิเวอร์พูลแล้วได้ข้อสรุปว่า เกมทีมชาติของกีนีเนี่ยมันจะเกต้าเนี่ย ไม่ได้เล่นสองนัด คือมีสองนัดครับกีนีเนี่ยแต่เกต้าจะเล่นแค่นัดแรก นะครับแล้วนัดที่สองเนี่ยจะเดินทางกลับอังกฤษเลยแล้วก็มากักตัวเจ็ดวันกักเจ็ดวันปุ๊บก็ก็จะจะกลับมาได้ก่อนที่จะถึงเกมกับอาร์เซนอลก็คือจะไม่โดนผลกระทบกับเกมพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับเนี่ยโดยเขายืนยันนะครับนะ โดยเฮดโค้ชนะครับ ดีดีเย่ซิกนะครับเฮดโค้ชของกีนียืนยันว่าได้คุยกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับนะเล่นเกมแรกก่อน นะเล่นเกมแรกเสร็จปุ๊บกับมาลีเสร็จปุ๊บนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะพอเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าจะจับเกต้ายัดเครื่องบินแล้วให้เกต้ากลับอังกฤษเลยส่วนเกมวันที่ยี่สิบแปดกับนามิเบียเนี่ยอันนี้เป็นอยู่ในโซนแดงที่เป็น list โซนแดงของอังกฤษที่ถ้าไปเล่นนะจะกลับมากักตัวนานเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องเล่นกลับมาเลยแล้วมากักตัวเจ็ดวันก่อน แล้วทีนี้ก็จะกลับมาพร้อมลงเล่นทันศึกพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะครับอันนี้คือแผนงานของเกต้าประมาณนี้นะครับส่วน คีวินเคเลเฮอร์นะครับก็มีสัญญาณว่าหายเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะหนึ่งเลยติดทีมชาติไอร์แลนด์ไปแล้วสองมีลุ้นที่จะออกสตาร์ตตัวจริงเป็นครั้งแรกด้วยนะครับก็ลุ้นขอให้ เคเลเฮอร์ได้ออกสตาร์ตตัวจริงกับทีมชาติไอร์แลนด์นะครับในช่วงเบรกทีมชาติครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเจ้าหนูนี่ด้วยนะครับ ส่วนโมซาร่าเนี่ยอ่ะในรอบนี้ โมซาร่าเดี๋ยวก็เดินทางไปเล่นกับอียิปต์เหมือนกันแต่ว่ามีแผนงานในเรื่องราวเกี่ยวกับในศึกโอลิมปิก คือมันมีศึกยูโรใช่ไหมครับในช่วงซัมเมอร์แล้วนอกจากศึกยูโรมันยังมีโอลิมปิกที่เลื่อนมาด้วยเนี่ย ทางด้านโค้ชทีม ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติอียิปต์เนี่ยก็ยืนยันว่า ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะใส่ชื่อซาร่าในเบื้องต้นไปก่อนเพราะว่ากฎของโอลิมปิกคือคุณต้องส่งชื่อเบื้องต้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปตัดที่หลังไปหั่นที่หลังค่อยว่ากันยังไงก็ตาม อียิปต์จะใส่ชื่อ ซาร่าเบื้องต้นเพราะซาร่าเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกยังไงก็ต้องใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือต้องมาคุยกับลิเวอร์พูลต่ออีกทีหนึ่งดังนั้นเรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อว่าท้ายที่สุดลิเวอร์พูลจะยอมไหมจะให้ซาร่าไปเล่นโอลิมปิกหรือเปล่า นะครับเพราะว่าถ้าไปเล่นโอลิมปิกมันเตะในช่วงสิงหาคมเนี่ยกรกฎาคมสิงหาคมมันจะกระทบต่อต้นซีซั่นซึ่งสมมุติถ้าไปจริงๆ ซาร่าจะพลาดลงเล่นในช่วงต้นซีซั่นครับ ทีนี้มาดูกันต่อที่เรื่องราวที่ผมพาดไว้บนพาดหัววันนี้นะครับ แผนงานของสโมสรลิเวอร์พูล นะครับนะ ว่าจะทำอย่างไรบ้างในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้นะครับ นะ ผมก็ บทความตัวนี้แล้วก็ข้อมูลชุดนี้นะครับมาจากเจมส์เพียสนะครับเป็นนักข่าวสายหงแดงของ Athletic ยู เค นะครับ เขา อธิบายไว้ประมาณนี้นะครับผมสรุปเอาเฉพาะอันที่สำคัญมานะครับเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยด้วยความที่สุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมตกค้างพรีเมียร์ลีกอ่ะบางบางทีมมีเกมตกค้างก็จะไปเล่นในสุดสัปดาห์นี้นะครับส่วน เอฟ เอ คัพ คนที่เข้ารอบ เอฟ เอ คัพก็เตะในสุดสัปดาห์นี้เช่นกัน แต่ลิเวอร์พูลไม่มีเตะเลยครับโปรแกรมว่างทำให้สุดสัปดาห์นี้ว่างครับ ดังนั้นถ้านับตั้งแต่เกมที่เราชนะวูฟแฮมตันมาเมื่อวันวันจันทร์ใช่ไหมครับ จนถึงวันที่เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็คือเจออาร์เซนอลวันที่สี่เมษายนเรา เรามีเวลาว่างเวลาพักประมาณยี่สิบวันนะครับแผนงานก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับคนที่ติดทีมชาตินะครับมีเจ็ดคนด้วยกันนะครับคือโมซาร่าซาดิโอมาเน่นาบีเกตาติอาโกอาคันทาร่า ดิโอโกโชตานะครับ อ่าจอร์จินโยวานาดุมแล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันพวกเนี้ยไปเล่นทีมชาติและอาจจะยังไม่รวมพวกดาวรุ่งบางคนหรือว่า อ่าเคเลเฮอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้นับอาจจะเอาเป็นว่าหลักๆเจ็ดคนนี้ไปเล่นทีมชาตินะครับ พวกนี้เนี่ย เล่นทีมชาติมันก็คือต้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปใช่ไหมครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้หลังจากจบเกมกับวูฟมาเนี่ยพวกนี้จะได้พักก่อนประมาณ สองสาม วันแล้วเดี๋ยวประมาณสักวันศุกร์ก็คือวันนี้หรือวันเสาร์เนี่ยพวกเขาจะต้องกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ซ้อมกับลิเวอร์พูลก่อนเอาความฟิตต้องยังไงคือให้พักอะให้พักไปแล้ว สองสาม วันแต่ต้องกลับมาเรียกความฟิตก่อนพวกนี้แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอพ้นสุดสัปดาห์นี้ก็ไปพักเบรกทีมชาติเป็นเวลาสองสัปดาห์โดยประมาณนะครับ ทีนี้ส่วนคนที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติล่ะยังไงต่อสำหรับคนที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิด ภาพอื่นๆตามไปด้วยนะครับจะได้เห็น ไปด้วยอ่านี่อันนี้คือพวกที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติมีอาริซงเบเกอร์ด้วยนะครับที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติเนี่ย ก็จะมีพวกเด็กๆแล้วก็คนที่ไม่ติดทีมชาติอยู่แล้วหรือคนที่เกษียณเกษียณหรือว่า retire ไปแล้วแต่ว่าฟาบินโญ่ฟิมิโน่อาริซงเบเกอร์เนี่ยแก๊งแก๊งบราซิลของเราเนี่ยไม่ต้องไปเตะทีมชาติเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่า ในโซนอเมริกาใต้เนี่ยเขายกเลิกการ การแข่งทีมชาติฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปก่อนแล้วชั่วคราวเพราะ การระบาดของพิษโควิด สิบเก้า ก็เลยยกเลิกไปก่อนนะครับดังนั้นพวกนี้ก็อยู่ในข่ายที่ไม่ได้เล่นทีมชาติด้วยแล้วก็ เนี่ย อันนี้คือภาพซ้อมล่าสุดนะครับ พวกที่ไม่ได้เล่นทีมชาติล่าสุดก็ซ้อมเลยตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เลยครับรักษาความฟิตไปเลยนะครับหลังจากสุดสัปดาห์นี้ปุ๊บสัปดาห์หน้าพวกเขาจะได้พักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเจมส์เพียสบอกครับ พวกนี้จะได้พักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆแต่พักเนี่ยไม่ได้ว่านอนอยู่บ้านตีพุงแล้วไม่ซ้อมนะไม่ใช่คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะซ้อมอยู่บ้านตามโปรแกรมที่วางเอาไว้ว่าคุณต้องซ้อมและเรียกฟิตไปด้วยหนึ่งสัปดาห์ หรือคุณจะมาที่เมลวูดก็ได้เอ้ยขออภัยมาที่ เอ็กซ์ Training Center ก็ได้มาซ้อมเรียกความฟิตตามโปรแกรม ร่วมกับทีมสตาฟก็ได้ให้คุณเลือกได้สองอย่างนี้ นะครับ แล้วก็พอ ผ่านหนึ่งสัปดาห์ไปปุ๊บ สัปดาห์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะถึงเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยก็จะเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมกันนั่นคือแผนงาน สองเกมหลังสุดเนี่ยเราเพิ่งชนะวูฟแฮมตันกับชนะไลซิกมาได้เนี่ย สโมสรเนี่ยก็อยากที่จะให้นักเตะ สานฟอร์มนั้นต่อแต่พอมันมีเบรกทีมชาติมาคั่นก็ต้องพยายามรักษาความฟิตนักเตะในทีมเราเอาไว้นะครับผมจะเปิดภาพตามไปด้วยนะว่าตอนนี้ใครที่ซ้อมกันบ้างก็จะมีพวกที่ไม่ติดทีมชาติอย่างที่ผมบอกกับพวกแก๊งบราซิลแล้วก็ดาวรุ่งต่างๆเนี่ยขึ้นมาซ้อมกันเพียบเลยนะครับแล้วก็เบนเดวิสเนี่ยไม่ติดทีมชาติซิมิคาก็ดูทรงแล้วไม่น่าติดนะ อืม เพราะว่าไม่ได้มีการประกาศชื่อล่าสุดออกมาแล้วก็มีดาวรุ่งหน้าตาแปลกๆหลายคนที่ขึ้นมาครับผมก็ไม่รู้ว่าใครบ้างนะ ที่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปตามทั้งหมดขนาดนั้นแล้วก็มีประตูขึ้นมาด้วยมีเบนวูดเบิร์นหลายๆคนถามถึงอนาคตเบนวูดเบิร์นกันเข้ามานะครับผมก็ต้องบอกว่า แกไปไหนก็ไม่รอดจริงๆอ่ะ ไปยืมตัวมากี่ซีซั่นแล้วอ่ะไม่รอดอ่ะไปลีกวันยังเล่นไม่รอดเลยอ่ะ แล้วก็หลายๆครั้งมีปัญหาบาดเจ็บด้วยผมว่าวูดเบิร์นตอนนี้อนาคตแบบว่าจากตอนแรกที่เคยพุ่งสูงทะยานมาตอนนี้แบบ อยู่ค่อนข้างแบบมีโอกาสสูงเลยที่ในอนาคตอาจจะถูกขายออกไปครับไม่น่าที่จะแจ้งเกิดได้นะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวตลาดซื้อขายกันบ้างมาดูซาชา คาลาชิตนะครับผมพยายามไปหาคำอ่านของชื่อเขามาเพราะว่าคำอ่านของชื่อเขาเนี่ย ค่อนข้างสะกดยากเหลือเกินนะครับแต่ว่าผมไปเปิดฟังเลยที่ว่าคนบ้านเขาอ่านว่าไงคาลายชิต อ่ะอ่านประมาณนี้นะครับแต่ส่วนวิธีเขียนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน คนนี้ครับ ล่าสุดตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลคนนี้เป็นกองหน้านะกองหน้าของสตุ๊ตการ์ทเป็นชาวออสเตรียวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับล่าสุดมีสื่อในอิตาลีนะครับอย่างสองสื่อเลยนะครับมีทรานเฟอร์มาร์เก็ตแล้วก็จูฟ ตุตโตจูฟนะครับ บอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจร่วมกับพวกเอฟเวอร์ตันยูเวนตุสโรม่าเวสต์แฮมไลซิกต่างให้ความสนใจกองหน้าคนนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ต่างให้ความสนใจกองหน้าคนนี้ทั้งนั้น นะลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนั้น กองหน้าคนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงครับยิงในยิงในบุนเดสลีกาเนี่ยไปสิบสามประตูแล้วก็ทำไปสามแอสซิสต์ฟอร์มใช้ได้เลยนะ แล้วก็ลงเล่นตัวจริงไปสิบสี่นัดสำรองสิบนัดแต่ยิงได้ถึงสิบสามลูก จุดเด่นของเขาเนี่ยถ้าดูตามอันนี้เลยครับก็คือส่วนสูงสองร้อยเซนกองหน้าร่างโย่งครับมงเก่งจัดๆเลยนะครับแล้วก็ยิงคม นะ แล้วก็ผ่านบอลได้ดีด้วย ส่วนเรื่องความเร็วไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ไปดูแบบละเอียดนะครับ ว่าเขาสไตล์เป็นยังไงยังไม่ได้ไปดูแบบละเอียดแต่ผมเอาข่าวมารายงานก่อนเดี๋ยว วันหลังผมวางแผนไปแล้วว่าเดี๋ยวจะทำ stream เกม อาจจะมีเรื่องราวของคาลายชิชด้วยก็ได้เดี๋ยวผมไปขอดูก่อนแล้วก็ไปหาสถิติอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวมาพูดให้ฟังกันแต่ขอเป็นครั้งหน้าๆแล้วกันนะใน stream เกมตอนหน้าๆ อ่ะทีนี้กลับมาที่ข่าวของคาลายชิชครับ ในเบื้องต้น ข่าวมันออกมาจากสื่ออิตาลีสองเจ้านี้สองเจ้านี้ไม่ใช่สื่อที่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเป็นสื่อสาย gossip ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าเราสนใจแค่ไหนผมไปอ่านลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาวิเคราะห์มาเอ็กโคเขาก็อ่ะนำข่าวนี้มาพูดให้ฟัง เอ็กโคเขาจะมีอย่างนี้นะครับแบบอ่ะมีข่าวลือจากเว็บนู้นเว็บนี้เขาก็จะเอามาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเอ้ยความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเอ็กโคเขาบอกว่า เขายังไม่ชัวร์ ว่าคนนี้จะอยู่ใน list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลจะซื้อหรือไม่ แน่นอนก็คือลิเวอร์พูลจะพยายามหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ขายโอริกี้ออกไป หากองหน้าเข้ามาเพิ่มเติมในซัมเมอร์นี้ แล้วก็แน่นอนคงจะมีใครในในอีกหลายๆคนที่อยู่ใน list รายชื่อแต่ยังไม่ทราบรายชื่อแบบชัดเจน คนนี้อาจจะอยู่ในรายชื่อนั้นก็ได้หรืออาจจะไม่อยู่ก็ได้เอ็กโคยังไม่ยืนยันในจุดนี้แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นปฏิเสธนะครับยังไม่ถึงขั้นว่า อ่าไม่ใช่เป้าหมายไม่ใช่แต่แค่ยังไม่ชัวร์ยังไม่รู้ใช้คำนี้ดีกว่า นะ ทีนี้ถามว่าแต่ในมุมของผมเนี่ยผมยังมองว่าตอนนี้เราต้องระวังให้ดีว่าสื่อจะเล่นจับโยงหรือเปล่าเพราะว่าย้อนกลับไปประมาณ สี่ห้า วันก่อนหน้านี้ประมาณต้นสัปดาห์วันจันทร์วันอังคารเนี่ย ชาชาคาลายชิชเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับบิลครับสื่อในประเทศเยอรมนี ก็สัมภาษณ์หลายเรื่องแหละแต่หนึ่งในเรื่องที่ให้สัมภาษณ์แล้วแล้วมันมาเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลก็คือ เขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีความสุขดีกับสตุ๊ตการ์ทนะมีความสุขดีกับสตุ๊ตการ์ทมากๆแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้ามา เขาก็คงปฏิเสธที่ยากเพราะว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะครับเขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาได้มานั่งดูเกมย้อนอาจจะดูเทปย้อนหลังนี่แหละปี สองพันห้า ที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยเขาบอกโอ้โหมันตาตึงใจมากๆตามมิลาน สามศูนย์ แล้วกลับมาเสมอแล้วก็สุดท้ายโดนจุดโทษชนะเป็นแชมป์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ประทับใจเขามากๆแล้วก็ เขาเคยด้วยครับเขากับพี่ชายเนี่ย เคยเดินทางมาที่ลิเวอร์พูล มาดูเกมที่แอนฟิลด์นะมากับพี่ชายเลยแล้วก็ แล้วก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาด้วยแล้วก็มาที่ช็อปมาซื้อเสื้อมาซื้อผ้าพันคอซื้อนู่นนี่นั่นมากมายกลับบ้านไปเพียบเลยคือเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงครับ ดังนั้นพอหลังเราลองไล่ไทม์ไลน์สิครับ สี่ห้า วันที่แล้วเขาเพิ่งไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล แล้วถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้ามาเขาจะไม่ปฏิเสธผ่านมา สี่ห้า วันสื่อกระสาย gossip จับชื่อเขาใส่ไปเลยว่าลิเวอร์พูลสนใจ อันนี้ผมก็เลยยังไม่ชัวร์ผมเลยอยากให้เพื่อนๆอ่ะฟังและเสพกองไว้ก่อนแต่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจเหมือนกันนะว่าหนึ่งเลยราคาเขาเนี่ยผมไปอ่านมา น่าจะไม่แพงอยู่ที่ประมาณสิบกว่าล้านเท่านั้น แล้วก็สอง มันเป็นสไตล์ที่แปลกๆนะหมายถึงว่าเราไม่ค่อยใช้มานานแล้วนะกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่อะแอนดี้แคโรว่าสูงแล้วเนี่ยร้อยเก้าสิบต้นๆเนี่ยไอ้นี่สองร้อยเซนอะ ถ้าเราต้องการเล่นลูกคอสจากด้านข้างจริงๆเอาไอ้นี่ยืนปักหลักในกรอบเขตโทษเนี่ยได้ได้ประโยชน์แน่นอนครับโขกมันแน่นอนนะครับเอออันนี้ก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ <laughs> เออนะสองร้อยเซน มาดูฟาบริซิโอโรมาโน่กันบ้างนะครับนักข่าวคนดังนะครับผู้ที่เป็นซูเปอร์สตาร์นักข่าวซูเปอร์สตาร์ตอนนี้เลยครับน่าเชื่อถือมากๆเขาบอกว่าตอนนี้ในเบื้องหลังอ่ะลิเวอร์พูลกำลังพยายามผลักดันสุดๆเลยที่จะพยายามต่อสัญญา ฟาบินโญให้ได้คือเขาพูดมาหลายทีแล้วแต่ตอนนี้เขาก็ยังอัปเดตว่าลิเวอร์พูลในเบื้องหลังพยายามอยู่จะต่อสัญญาฟาบินโญให้ได้ฟาบินโญเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือเหลืออีกประมาณสองปีครึ่งนั่นเอง นะครับ เจนคล็อปชอบมากๆรักการร่วมงานกับฟาบินโญมากๆและฟาบินโญเองก็ happy กับลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับดังนั้น ไม่ต้องกลัวในเบื้องหลังเนี่ยฟาบินโญด้วยที่จะต่อสัญญารวมไปถึงเฟอร์กิลฟันไดด้วยอย่างที่เขาเคยบอกไปนะครับแล้วก็เรื่องนี้ ผมเคยอ่านในเอ็กโคเหมือนกันเอ็กโคก็ยืนยันว่าฟาบินโญกับฟันไดคือสองคนแรกที่ลิเวอร์พูลจะต้องพยายามต่อสัญญาก่อน คือแผนแรกเลย นะส่วนคนอื่นๆค่อยตามมาที่หลังนะครับ แล้วก็ฟาบิโอฟาบิซิโอโรมาโนยังยืนยันด้วยว่าอนาคตของเจนคล็อปจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ confirm นะ ส่วนทิ้งท้ายกันแล้วกันครับวันนี้มาดูกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับ เจ้าหนู เลตันสจวตนะครับ หลายๆคนก็ทราบกันนะครับว่าเพิ่งบาดเจ็บ เอ็นหัวเข่าฉีกแล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับถือว่าโชคร้ายมากๆเจ้าหนูวัยสิบแปดปีคนนี้กำลังฟอร์มดีเลยใน ยู สิบแปด เนี่ยยิงกระหน่ำเลยจนถูกเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็น U ยู ยี่สิบสาม อ่ะ คืออายุสิบแปดแต่คุณได้เลื่อนชั้นมา ยู ยี่สิบสาม เลยมันแปลว่า คุณต้องฟอร์มดีเกินอายุนะ แล้วก็กำลังเล่นได้ดีเลยมียิงประตูไปได้บ้างแล้วด้วยในทีม ยู ยี่สิบสาม แต่ ดันมาเจ็บยาวเนี่ยซึ่งเขาบอกว่ามีการเปิดเผยเลยครับ ฟาวเลอร์เนี่ย ฟาวเลอร์เขาเข้าไปคุย ส่งข้อความไปให้กำลังใจเลตันสจวตเลยนะครับบอกว่า ไอ้หนูไม่เป็นไร เข้าใจความรู้สึกเองดีแต่ก็อย่าเพิ่งไปท้อยังไงเดี๋ยวก็ตามเองหายเจ็บกลับมาเองจะแกร่งกว่าเดิมฟาวเลอร์บอกว่าตอนเขาอายุยี่สิบสองเนี่ยเขาก็เจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกอย่างเงี้ยเหมือนกัน แล้วเขาก็กลับมาได้ที่สำคัญคือต้องไม่ยอมแพ้แล้วนอกจากฟาวเลอร์ที่ส่งข้อความไปให้กำลังใจแล้วเนี่ยมีเจอราร์ดกับดาวกิชด้วยนะครับ คือตำนานของเราเนี่ยไม่ทิ้งเด็กเจ้าหนูคนนี้นะครับแสดงว่าเจ้าหนูคนนี้เนี่ย ถือว่าน่าจะแววดีมากๆเลยนะหลายๆคนพิมพ์มาเคยเคยพิมพ์มาบอกผมเหมือนกันว่าเลตันสจวตในทีมเยาวชนเนี่ยฟอร์มดีมากๆครับก็ขอให้กองหน้า เจ้าหนูเนี่ย เจ้าหนูกองหน้าคนนี้หายเจ็บกลับมาเร็วๆนะครับอ่ะ ก็เนื้อหาข่าวสารก็มีวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกด subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกรอบหนึ่งนะครับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับใครที่ต้องการรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับระบบหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับแล้วก็ Hardtech คงทนแข็งแกร่งนะครับ สนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศไปทดลองขับก็ได้ไปสอบถามราคาก็ได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มีสี่สาขานะครับห้าสาขาสิมีในนวลจันทร์ชานีนวลนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีนะครับแล้วก็ที่เหม่งจ่ายนะครับสนใจไปตั้งกินที่ร้านหรือว่าโทรสั่งศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้านะครับได้เลย วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน เที่ยงย้ำอีกทีนึงเที่ยงมีคลิป เกี่ยวกับการขายหุ้นของ เอฟ เอส จี แล้วก็ตอนเย็นจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวมาเจอกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ